สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ อี พี ที่ สิบสาม แอดก็ได้รวบรวม ผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเลขดับนะคะที่ เอฟ ซี ถามหามาก็จะอยู่ในช่วงท้ายคลิปค่ะ ก็จะเป็นแนวทางของงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันกันให้บ้างเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกนะคะ ก็จะเป็นเลขกำลังวันของนาคิโนค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้อันนี้ที่ให้มานะคะ เลขกำลังวัน เลขสามก็เข้าไปนะคะ ข้อมูลชุดล่างสลากออกสามหก ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขสี่นะคะ เลขรองก็จะให้เลขสองกับเลขห้า ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ สิบ หน่วยบนของ @KHAN กันเลยค่ะ ข้อมูลชุดนี้ที่แอดเจอมาจะเป็นเด่น สิบ หน่วยบนแบบ ห้า ตัว แนวทางงวดนี้จะให้เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่ง เอฟ ซี ท่านใดติดตามของ @KHAN อยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นของแอดกริดนะคะ เป็นข้อมูลชุดล่างของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไป สลากออกสามหกนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้จากข้อมูลค่ะ ข้อมูลชุดล่างของเขาจะให้ ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า สาม แปด สี่ เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สี่ หก ห้า แปด หก เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม ห้า แล้วก็สี่ สี่ ส่วนข้อมูลชุดบนของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมานะคะจะเป็นชุดเลขเด่นของแอดกรมเกตนุชนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลชุดเด่นล่างของเขานะคะ แนวทางงวดที่แล้วที่แอดเจอมา อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปสลากออกสามหก ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลชุดเด่นล่างของเขาจะให้เลขแปดกับเลขห้า เรามาดูตัวเจาะเลขแปดกันก่อนนะคะ จะมี แปดห้า แปดสอง แปดสาม แปดเก้า ระวังชุดเบิ้ลก็คือ แปดแปด ส่วนข้อมูลตัวเจาะเลขห้าค่ะ จะมี สามห้า เก้าห้า หนึ่งห้า สี่ห้า ระวังชุดเบิ้ลก็คือ ห้าห้า ส่วนชุดต่อมาจะเป็นข้อมูลเด่นบนของเขานะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นจะให้เลขเจ็ดกับเลขเก้า เรามาดูตัวเจาะเลขเจ็ดกันก่อนนะคะ จะมี สามเจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด สี่เจ็ด ระวังชุดเบิ้ลก็คือ เจ็ดเจ็ด ส่วนตัวเจาะเลขเก้าค่ะ จะมี เก้าสาม เก้าหก เก้าสอง เก้าห้า ระวังชุดเบิ้ลก็คือ เก้าเก้า อันนี้แอดไม่เจอผลงานแนวทางงวดที่แล้วเลยไม่ได้ลงเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของลุงแป้นกันเลยค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลของลุงแป้นให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะข้อมูลสามตัวของลุงแป้นก็จะให้ ห้าห้าแปด แปดสามเก้า แล้วก็ ศูนย์ห้าเก้า เจาะข้อมูลสองตัวจะมี ห้าแปด สามหนึ่ง หกสี่ แล้วก็ สี่สาม ตัวเลขลุงแป้นให้มาก็ไม่เยอะนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของลุงแป้นด้วยค่ะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของแอดมุกจะเป็นชุดคู่โต๊ดบนนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วค่ะ อันนี้ที่ให้มานะคะ ถ้าในส่วนของคู่โต๊ดก็เข้าไปในส่วนของชุด หกเจ็ด นะคะ แต่ต้องหาตัวเติมเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขชนนะคะ ของเขาจะให้เลขสองกับเลขสี่ ตัวเจาะจะมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด สองสอง สองสี่ สองห้า สองหก สองแปด สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่แปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แล้วก็ เก้าแปด ค่ะ เห็นมี เอฟ ซี ถามหามาอยู่แอดเจอแล้วก็นำมาแบ่งปันให้แล้วเนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นเลขขายดีนะคะ สิบ เลขขายดีของแม่จำเนียรลอตเตอรี่ ข้อมูลชุดนี้แนวทางงวดที่แล้วให้มาค่ะ ก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะของเขาจะให้ หกแปด สี่สาม สองห้า หนึ่งสาม สองแปด หนึ่งแปด ศูนย์ห้า หกเก้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็สองเก้า ส่วนฝั่งขวาก็เป็นเลขดังต่างๆค่ะ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดกันไว้เนาะ แอดก็ขอบคุณของแม่จำเนียรลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นข้อมูลชุดของแอด Apple เป็นข้อมูลชุดรองนะคะ สามตัวพิกัดบน อันนี้ก็จะเป็นผลงานแนวทางงวดนี้เลย เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ อันนี้เป็นชุดรองนะคะ ให้มาก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ส่วนชุดต่อมาค่ะจะเป็นชุดเน้นของเขาแนวทางงวดนี้ก็จะให้ สองหกห้า สองหกเจ็ด สองหกเก้า สี่สองเจ็ด สี่สองเก้า สี่หกเจ็ด สี่หกเก้า เจ็ดสองห้า เจ็ดสองเก้า เจ็ดหกห้า เจ็ดหกเก้า แล้วก็เก้าหกห้า ส่วนชุดต่อมาค่ะจะเป็นสองตัวนะคะ ข้อมูลชุดรองก็พิกัดบนค่ะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนชุดต่อมาค่ะจะเป็นข้อมูลชุดล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวรองเช่นเดียวกัน เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าชอบก็สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ ส่วนต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นข้อมูลชุดเน้นนะคะ เรามาดูชุดเน้นสองตัวพิกัดบนกันก่อน จะให้ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ส่วนสองตัวเน้นค่ะ ข้อมูลชุดรองก็จะให้ อ่า ข้อ อ่า ประธานโทษค่ะ สองตัวล่างนะคะ ชุดเน้นก็จะให้ สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองแปด สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามแปด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ แล้วก็ห้าแปดนะคะ ส่วนข้อมูลชุดนี้จะเป็นชอบส่วนตัวของเขาค่ะ สามตัวก็จะให้ สองหกห้า สองหกเก้า แล้วก็เก้าหกห้า ส่วนข้อมูลชุดล่างจะเน้นไปที่ หนึ่งสอง ห้าสอง กับ เก้าสอง แอดก็ขอบคุณของแอด Apple ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นสิบล่างของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ แนวทางงวดนี้ให้มาหกตัวจะมีเลขศูนย์ เลขสี่ เลขแปด เลขหนึ่ง เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้า ส่วนชุดต่อมาจะเป็นเด่นล่างของเขานะคะ แนวทางงวดนี้จะให้เลขสี่กับเลขเก้า ตัวเจาะจะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าแปด สี่เก้า สี่สี่ เก้าเก้า ค่ะ ก็ของเทพบันลือนะคะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันต่อเลย ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะ ข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับค่ะ ก็แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับล่างอันนี้ให้มาสามตัว ก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกสามหก ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างนะคะ ของเทพบันลือสูตรขั้นเทพก็จะให้เลขสาม แอดก็ขอบคุณของเทพบันลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นชุดดับของสายลมเหนือค่ะ ชุดนี้จะเป็นดับแต้มนะคะ สามตัวพิกัดบนของเขาแนวทางงวดนี้ให้แต้มหก ส่วนต่อมาจะเป็นดับแต้มนะคะ สองตัวพิกัดบนของเขาแนวทางงวดนี้ให้แต้มสี่ ส่วนดับสิบหน่วยบนของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลขสี่ เอฟ ซี ท่านใดติดตามของสายลมเหนืออยู่แอดเจอแล้วก็เลยนำมาแบ่งปันให้เนาะ เดี๋ยวถ้าเจอข้อมูลชุดอื่นอีกก็จะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติม แอดก็ขอบคุณของสายลมเหนือด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับของแอดแอปเปิลกันบ้างนะคะ เป็นชุดดับเพชฌฆาต ข้อมูลชุดนี้จะเป็น สามสิบ ชุด หก กลับค่ะ ข้อมูล สาม ตัวพิกัดบนแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออก หกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้เลย อันนี้ก็กลับด้วยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นข้อมูลชุดดับสองตัวพิกัดบนของเขาแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่าน สลากออกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย ชุดนี้จะเป็นสองตัวพิกัดบนนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นดับล่างของเขาแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็ไม่ผ่านนะคะ สลากออกสามหก ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางได้เลย ของเขาจะเป็นดับตรงๆนะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยวเนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดแอปเปิลด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับขอบพระคุณค่ะ